สวัสดีครับ นี่คือ Shotded Keela Champ กับผมแชมป์พีรพลต่อจากเมื่อวานนี้นะครับเราก็ยังพูดคุยอยู่กับฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกเล็กชนาธิปนะฮะนอกจากเธอจะเป็นนักสู้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในตัวเธอจริงๆก็คือเธอเป็นนักคิด
We're คุณแชมป์พีรพล for Shot. And today, Khun Champ is still with Khun Lek Chanatip, who is our Taekwondo athlete who's won
คิด เพื่อสร้าง แรงบันดาลใจใ ห้กับตัวเองเดี๋ยวไป ฟัง คำคม จากสาวหน้าคมครับ
bronze at London Olympics.
คือคุณคงจะเจอคำถามในรอบรองชนะเลิศที่เจอกับทางด้านสเปน นำอยู่เก้าต่อสามคือทุกคนคิดว่าคุณลอยลำเข้ารอบชิงอย่างแน่นอนคนก็คิดว่าถ้าเกิดคุณผ่านเข้าไปโอกาสเป็นทองสูงอยู่ดีโดนสอยทีเดียวเจ็ดแต้มรวด ความรู้สึกก็คือมันต้องแย่อยู่แล้วแหละทุกคนมันต้องเจอ ปัญหาในชีวิตหมด
And this is another match
คุณสามารถก้าวข้ามความเจ็บปวด
where Khun Lek has led his her opponent by ninety-three
และความทรงจำที่ไม่ดีตรง
points, however lost
นั้น ในรอบรองที่แพ้สเปนได้ยังไง
ค่ะก็คิด ว่าเราทำเต็มที่แล้วค่ะจุดนั้น
this match to Spain,
เป็น
where the final outcome she lost by ninety ten points and had to
ที่ว่าเราเดินเข้าไปในสนามแล้วเจอคู่ต่อสู้ ลงไปแข่ง
settle with bronze.
แล้วก็ทำเต็มที่สุดความสามารถค่ะไม่ได้ไม่สู้แต่สู้แล้วทำได้แค่นี้ก็เต็มที่กับตัวเองก็ต้องคิดว่าเราต้องมองอนาคตค่ะเพราะเรากลับไปย้อนกับอดีตเราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ค่ะ
อืม ถ้าเกิดเราไปท้อมันเหมือนกับยังไงฮะ
And for training for the Olympics, she
เส้นชัยเราอาจจะอยู่ข้างหน้าแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ อาจจะอยู่ไกล
trains up to thirty hours per a week.
ใกล้หรือไกลแค่ไหนแต่เราท้อหยุดแค่นี้เราก็เดินไปไม่ถึงเส้นชัยแต่
ครับ
ถ้าเราก้าว
And she says that it's not that she didn't fight and try her best for the match.
ข้ามไปข้างหน้าไป เรื่อยๆเส้นชัยอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ
She tried her best already, but that's the outcome that she had to settle with.
เล็กบอกผมเสมอนะ ครับบอกว่าเธออยากจะรับใช้ชาติหลังจากเลิกเล่นกีฬาก็อยากจะเป็นทหารฉะนั้นเป็นทหารนี่คุณต้องแข็งแรงแล้วก็อึดมากฉะนั้นวันนี้จัดไปดีกว่าครับหลายคนคงอยากจะเห็นโดยเฉพาะผู้ชาย
And Khun Lek has said that since she's already an athlete,
สาวสวย หน้าคมใส่ชุดว่ายน้ำใช่ครับวัน นี้ผมจะ
after being an athlete, she wants to become a soldier.
ท้า เล็กชนาธิปเหรียญทองแดงโอลิมปิก ว่ายน้ำครับ
And for today, Khun Champ challenges our athlete to a swimming competition.
ตอนเล็กอยู่ม หก คุณครูให้นักเรียนทุกคนเขียนบันทึกหรือ journal เธอจึงเขียนชีวิตตัวเองโดยตั้งชื่อว่าไอแล้วลุกและก้าวไป
And when Khun Lek was,
ข้างหน้าหญิงล้มแล้วลุกและก้าวไป
and when Khun Lek was a school student, her teacher has
ข้างหน้าดีกว่าเตะท่า อยู่กับที่จริงอยู่เราไม่สามารถเป็นผู้ชนะได้ ตลอดเวลา
told her to keep a diary
จริงอยู่เธออาจจะแพ้บ้างซึ่งเป็นวัฏจักรของ
where she
กีฬาและชีวิต
titled this particular
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือหัวใจของเธอคน
journal that she fights like a girl.
นี้ไม่เคยยอมแพ้ครับ